ขอ5 คน
อ๋อเดี๋ยว5 คนเรายังไม่ประกาศ
ยิ้มไว้ลูก
ชนะเลิศไง
ยิ้ม
เอาเข้ารอบ5 คนก่อน
ยิ้มไว้ยิ้มไว้แป๊บเดียวเสร็จแล้วยิ้มอดทนอดทนค่ะอดทน
เข้ารอบ 5 คนก่อน
อาจารย์คะเดี๋ยวเรา
อดทนลูก
จะประกาศผู้ที่เข้ารอบ5 คนสุดท้าย
เดี๋ยวผมประกาศเองเข้ารอบ5 คน
ก็เดี๋ยวถามคำถามจากอาจารย์
นะครับ เรายังไม่ประกาศชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับ1 2 3
ไม่รู้ว่าใครเข้ารอบอยู่อาจารย์
แต่เราจะประกาศเข้ารอบ5 คนก่อน
นี่นา
เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นไงเอา5 คนก่อนนะฮะ หมายเลขอยู่ในมือผมแล้วนะครับ กลับหัว หมายเลขที่เข้ารอบชนะเลิศ
ยิ้มหวาน
หมายเลขแรก
หมายเลขแรกได้แก่หมายเลข2ครับ หมายเลข2ออกมาอยู่หน้าครับ
ก้าวข้างหน้าเลยค่ะหรือก้าว
โอเค ก้าวหน้าหรือก้าวข้างหน้า
นี่นายิ้มไว้ลูก
ก้าวหน้านะ
ยิ้มลูกยิ้มไว้ลูก
หมายเลขต่อไปที่ได้เข้ารอบชนะเลิศ ได้แก่หมายเลข
15
15ไม่ใช่ฮะไม่มี
อ้าว
หมายเลข3 ครับ
ยังยังยังกลับไปก่อน
หมายเลข 3หมายเลข3นะครับ
ยังยังไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้
หมายเลข 3นะฮะ ผมเห็นแล้วดีใจเลยแซวเล่น